สวัสดีครับ ผู้ที่ลงทุนในหุ้นอเมริกา วันนี้มีหุ้นที่น่าลงทุนมาบอกถือยาวๆได้เลยมาฟังกันเลยครับ การวิเคราะห์หุ้นโคคาโคล่า KO ต้องพิจารณาในหลายมิติ เนื่องจากเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงสูง และมีประวัติยาวนานในตลาด แนวคิดการลงทุนโคคาโคล่า KO ถือเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive Stock หรือหุ้นเชิงรับ ซึ่งหมายถึงเป็นหุ้นที่มักจะทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนได้ดี เนื่องจากผลิตภัณฑ์หลักอย่างเครื่องดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มอื่น ๆ เป็นสินค้าที่ผู้บริโภคยังคงซื้อหา แม้ในยามเศรษฐกิจชะลอตัว ด้วยเหตุนี้ หุ้น KO จึงเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เน้นการลงทุนระยะยาว เพื่อรับเงินปันผลที่สม่ำเสมอและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ข้อดีของหุ้น KO ความเป็นผู้นำในตลาดโคคาโคล่าเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีความแข็งแกร่ง และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทำให้มีส่วนแบ่งตลาดขนาดใหญ่ และมีอิทธิพลในการกำหนดราคา การจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ KO เป็นหนึ่งในบริษัทที่จ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นทุกปีมายาวนานกว่า 50 ปีทำให้ได้รับสถานะเป็น Dividend King ซึ่งดึงดูดนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดจากเงินปันผล รูปแบบธุรกิจที่ยืดหยุ่น บริษัทใช้วิธีการแบบแฟรนไชส์โมเดล คือการขายหัวเชื้อและสูตรให้แก่บริษัทบรรจุขวด ทำให้ไม่ต้องแบกรับต้นทุนการผลิตและการจัดจำหน่ายทั้งหมด ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงด้านการดำเนินงาน การปรับตัวและขยายผลิตภัณฑ์ KO ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เครื่องดื่มน้ำอัดลมเท่านั้น แต่ยังขยายพอร์ตโฟลิโอไปยังเครื่องดื่มประเภทอื่น เช่น น้ำผลไม้ ชา กาแฟ และน้ำดื่ม ซึ่งช่วยกระจายความเสี่ยงและตอบสนองเทรนด์สุขภาพของผู้บริโภค ข้อเสียและความเสี่ยง อัตราการเติบโตที่ไม่สูงมาก ด้วยขนาดของบริษัทที่ใหญ่มากทำให้การเติบโตของรายได้และกำไรอาจไม่หวือหวา เท่ากับบริษัทที่เพิ่งเริ่มต้นหรือบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยี ความเสี่ยงด้านสุขภาพ ผู้บริโภคยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นทำให้มีความต้องการเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อยลง ซึ่งเป็นความท้าทายที่ KO ต้องปรับตัวด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจาก KO เป็นบริษัทระดับโลก รายได้ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศทำให้ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของค่าเงิน อัตราการจ่ายเงินปันผลที่สูง จากข้อมูลล่าสุด อัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 73%ของกำไร ซึ่งตัวเลขนี้ค่อนข้างสูง หากบริษัทมีกำไรลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อาจส่งผลกระทบต่อการจ่ายปันผลในอนาคตได้ โดยรวมแล้วโคคาโคล่า KO เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคง และกระแส